ไอ้บอย
ยังโอ้ครับ
หนูสิถามครั้งสุดท้าย อีผู้หญิงคนนี้แม่นไผเธอว่าต้องไปถามให้ยากหรอกหุบปาก ผู้หญิงคนนี้แม่นไผเมีย ไผ
เขาเว้าแล้วแม่
บัว ไผ ตอบ ไผ ตอบ
เมีย
ฮะ
เมีย
แม่ยังกว่า
เมียอาย
เมียไผ
เมียอายศิริชัยนี่ล่ะ ในเลียงเล่นอยู่ตอนนี้
หมอแมน ไปได้กันตะเหิง
<laughs> เหตุงานโรงงานพอกันก็เลยได้กัน
จักเทีย ตอบแม่ จักเทีย
ก็ตอบแล้วแม่
3-4 ปีมันจักเทือสั่นบ่ได้นับแม่
มันบ่ได้นับแล้วมัน
โอ๊ยพี่
ที่แรกก็นับอยู่มันดูก็เลยเท่านับ
เอาล่ะทุดเมื่อคืนนี่แม่นบ่
ฮะ เอ้ยมันขึ้นมาได้ดอกเพื่อนนี่
เมื่อคืนนี่บ่ได้ติเมื่อยติเมื่อย
บ่ได้บ่ได้บ่แม่นพี่การเรียนของ11 240บ่ได้ก็
เมื่อคืนนี่บ่ได้เมื่อคืนมือนั่นแม่นบ่มือไปฮับกันแม่นบ่
มันไปฮับกันหลายเทีย
ฮะ
โอ้
เฮ้ย แสดงว่าได้หลายเทียแล้ว ไม่ได้ หักเขาวะ
ฮะ
หักเขาวะตอบแม่
เอาไก่มอฮักจังไหนเมียแม่
เมียไผ
เมียอาย
พุ่นพุ่นอยู่พุ่น เมียไผ
เมียอายนี่ละ
อายหยัง
ศิริชัย ในเลี้ยง
ไหลเลี้ยงหยัง
นี่ละเรือล่ำอยู่นี่
ในชีวิตจริงกับแม่น เอาเพิ่นว่าเลี้ยงจริงพะนะ
เอากระเถียงซอยเนี้ยนี่แม่
บ่แม่น
บ่ปากว่าจริงอีนี่ก็เลย
ข่อยอยากหัวแล้วไปจริงจังพี่แม่
เอออีนี่ก็เขียนขัดอะไรขัดยังเนี่ย
นี่หยังนี่แม่ เพิ่นจ้างมาแพง
รีแลก
จ้างมามันมาแม่น
รีแลกในบาทรีแลกแน่
อัน
รีแลกแน่
คือว่าจังสี่ดอก
หยัง
อรดีเถียงบ่ได้เพราะว่าบาทปัทมนันเนี่ยบอกความจริงไปเพิ่นแล้ว